สวัสดีค่ะ เห็นลิงวะจ้ะ <laughs> พูดเองขำเอง จับดีๆนะคะ เราจะได้มะพร้าวมากินด้วยนะคะ ปีนต้นมะพร้าวค่ะ หามะพร้าวมาให้ก่อนกิน <laughs> ต้นตำๆหมากเบิดเนาะจ้ะเนาะ ต้นตำๆหมากเบิด กลับมาหมากเบิดแม่จ้ะคนงานกินเบิดแม่นบ่เธอ <laughs> คนงานกินเบิดแม่นบ่ ชับอืม ตัดใบออกด้วยนะคะ เออ กลับมาพอเห็น อ่า บักพร้าวพ่อหน่วยไหมจ้ะ <laughs> คนงานกินบักพร้าวเบิด ประเทศไทยบักพร้าวแพงแพง เพราะว่าจะเป็นบักพร้าวแก่ ก่อนหาซื้อก็บ่มีแล้วจ้ะอยู่บ้าน คือฮอดอยู่ก่อหลายคือฮอดบักพร้าว หาซื้อเฮ็ดอ่าข้าวนอกข้าวต้มก็บ่มีเนาะจ้ะบักพร้าวอยู่บ้าน จับดีๆเด้อ นี่จ้ะ Monkey <laughs> เนี่ยหมดแล้ว หมดแล้วเห็นบ่นี่บักพร้าวเฮามะพร้าวของเราหมดหมากอีหลีได้อจ้ะนี่ ปกติเขาจะมีหมากอยู่เด้ กลับมานี่หมากเบิด <laughs> ต้นต่ำๆนี่ จะลงได้บ่เอา บ่สูงมากเลยจ้ะบ่สูงมากแต่ก็สูงอยู่คันเราขึ้นไปก็สูงอยู่ ถือว่าท่วมหลังคาอยู่เดะ เอา <laughs> เปเหี่ยว อ๋อ วิธีลงมาของเขานะคะ จ้ะ เพิ่นเอาเหล็กตอกเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเอาเหล็กตอก อันนี้เพิ่นก็ตอกกลับคืนบัดนี้ เอาเหล็กกลับคืน ตอกเอาเหล็กกลับคืนเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพิ่นก็สิตอก จ้ะเพิ่นตอกเอาเหล็กกลับคืน <laughs> นี่มาเบิ่งบักพร้าวเรา หมดลูกเนาะจ้ะเนาะ หมดลูก บักพร้าวเตี้ยของเรากลับมาบ้านหมดทุกลูกเลยเหลือแต่ต้นสูงๆ ต้นนั้นก็บ่มีแหมจ้ะ ต้นนั้นก็บ่มี ว่างเปล่า เหลือแต่ความว่างเปล่า <laughs> เห็นแต่ต้นสูงๆสิล่ะจ้ะนี่ ต้นนี้ ก็สูงเขาก็ว่ากินเพราะมันสูง <laughs> ต้นต่ำๆที่เฮาอ่า เอาได้เขากะนั่น จ้ะ พาเบิ่งพร้าว มะพร้าวของเรา ไม่มี ต้นอันใกล้ๆสังกะสีนี่เด้ จ้ะ มีอยู่หน่วยหนึ่งแต่ก็แก่เนาะจ้ะ หน่วยแก่เขาเจ้าก็บ่กินมันแก่บ่แก่อีหลีแล้วเนาะ นี่แก่นี่ นี่แก่ นี่ฮอดอูเด้จ้ะบ่กล้านอนย้านขาด ว่างกว่าเมียประเทศไทยข้อยก็ลืมออกมา อุ้ยมีอยู่แต่หั้งแก่บ่วะแก่ แก่จ้ะจ้ะ แซงนี่แก่แล้วนี่ แซงนี่แก่แล้ว หน่วยนี้ได้บ่นอคือ ลวกจั่งซี้ หน่วยนี้ก็น่าจะแก่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เบิดหมากเบิดลูกอีหลี สองหน่วยนี้ก็ อ่อนโพดบ่ น่าจะได้อยู่ นี่จ้ะ พร้าว ต้นพร้าวเฮา อันนี้ก็ท่วมหลังคาแล้ว อยากให้เพิ่นมาตัดอ่าใบอยู่จ้ะเพราะว่า มันท่วมหลังคาเนาะจ้ะเนาะ ท่วมหลังคาแล้ว ก็แก่ นี่แหละคันสูงโพดเขาก็บ่เอา พามาเบิ่งพร้าว จ้ะมะพร้าวมะพร้าวของเราก็พอกินอยู่ ก่อนก็กินมื้อละหน่วยสองหน่วย จ้ะ ต้นนี้ก็พอกินอยู่จ้ามะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าก่อนก็ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้าสวัสดีค่ะ